นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและร้อยเอ็ดติดตามการแก้ปัญหายาเสพติดหนี้นอกระบบและรับฟังปัญหาและพบปะประชาชนในพื้นที่เช้าวันนี้
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีกำหนดตรวจราชการที่จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาลและข้อสั่งการทั้งปัญหาเรื่องยาเสพติดที่รัฐบาลกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติรวมถึงปัญหาหนี้นอกระบบกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องให้เกิดผลเป็นรูปธรรมตามเป้าหมายรวมทั้งให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคของประชาชนรวมทั้งการใช้น้ำสำหรับด้านการเกษตรอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวและรักษาระบบนิเวศด้วยด้านนางสาวอัยรินทร์พันฤทธิ์โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมืองกล่าวว่าในช่วงบ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีจะไปติดตามประเด็นการบริหารจัดการน้ำณสถานีพัฒนาที่ดินร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนื่องจากประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงหน้าแล้งปริมาณฝนที่ตกน้อยและปริมาณน้ำต้นทุนที่เก็บกักจากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆไม่เพียงพอกับความต้องการโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างของจังหวัดร้อยเอ็ดในเขตทุ่งกุลาร้องไห้เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่รวมทั้งสิ้น เก้าแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ด ไร่ทั้งนี้กรมชลประทานเตรียมแผนมาตรการดังกล่าวตามนโยบายรัฐบาลและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อบรรเทาภัยแล้งเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการเชิงรุกดูแลเกษตรกรในพื้นที่
เพราะว่ามันมีเรื่องของการทำการเกษตรเยอะ นี่ปลูกข้าวหอมมะลิเป็นสำคัญนะนะคะ เบื้องต้นนะคะ ทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะแล้วก็สั่งการมาที่กรมชลประทานค่ะ ให้กำชับแล้วก็ติดตามน้ำอย่างใกล้ชิด มีการวางแผนที่จะเพิ่มปริมาณน้ำที่เก็บกักให้เพียงพอต่อความต้องการอาจจะมีการขุดลอกลำน้ำเสียวใหญ่ลำน้ำเสียวน้อย แล้วก็การก่อสร้างประตูระบายน้ำแล้วก็ฝายในลำน้ำนะแล้วก็จะมีเรื่องของการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยเก็บกักน้ำได้มากขึ้นด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะจะมีกำหนดพบปะกับประชาชนในพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนภศรแก้วคำรายงาน